ทักทายพี่พรไพศาลกันนะคะทุกคน ขอบคุณน้องแมวค่ะ ขอบคุณพี่สุนันท์ค่ะ พี่สุนันท์สวยสวยนะทำคลิปอ่ะ นั่งกินอ่ะ นั่งกินคนดูเยอะด้วยนะฟีดดีด้วยเนี่ยพี่สุนันท์ต้องทำแบบนี้แหละมาถูกทางแล้วนะของพี่สุนันท์นะมีอยู่คลิปหนึ่งปังมากเลยนะตั้งแต่นั้นมาก็เลยนั่งกินดีกว่าใช่ไหมพี่สุนันท์ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ดีนะ เคโปรดทราบคิดถึงมากนะคะ นั่นเห็นไหม สวัสดี คุณน้ำใสนะคุณแม่น้ำใสทำงานจ้าลูกโดมมาแทนจ้าเอ้าเหรอ เอาเหรอน้องโดมเดี๋ยวเนี่ยป๊าด น้องโดมไปเที่ยวใช่ไหม เห็นว่าไปเที่ยวอยู่นะไม่ได้อยู่บ้านนะ เลยเอาโทรศัพท์แม่น้ำใสมาเล่นนี่แม่น้ำใสก็ช่วยน้องโดมนะให้ผ่านใช่ไหมแม่วันแม่วันนะอ๋ออันนี้ใช่ไหมของลูกโดมสวัสดีครับลูกโดมสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะขอบคุณค่ะ เห็นอยู่อยู่ห้องใครเมื่อกี้เจออยู่เหมือนกันนะ ห้องพี่พรไพศาลนี่แหละใช่เลย ใช่ใช่ไปห้องพี่พรไพศาลพี่พรไพศาลว่า เป็น ของจริงใจหรือเปล่าอยู่เพชรบูรณ์ตอนนี้จ้านะใช่ใช่ใช่เพชรบูรณ์เป็นไงร้อนไหมคะเพชรบูรณ์ มีเพชรเยอะ อุดมสมบูรณ์ด้วยเพชรเพชรบูรณ์ <laughs> ถ้ากำแพงเพชรก็กำแพงก็เป็นเพชรอีกนะนั่น น้องแมวน้อยสวัสดีค่ะเริ่ม20นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายน้องแมวน้อยกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่จอดไว้นะคะ ตอนนี้น้องแมวก็ทักทายเพื่อนๆอยู่นะคะ ใจใหญ่ใจจริงอ้าวของใครเอ่ยอันเนี้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องคายหนาวค่ะวันนี้ป๊าด <laughs> โปรดทราบ I love you <laughs> จ้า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 น้องแมวก็สุนั่นนะคะ ใจใหญ่ก็สวัสดีคุณพรไพศาลนะคะทักอีดีจ้านะพี่สุนันท์ทักนะคะน้องวันนี้ก็หนูใส่เสื้อกันหนาว หนูใส่เสื้อกันหนาวทั้งวันเลยใช่ไหมโอ้โหเนาะแล้วมันก็ เหงื่อออกซิกๆด้วยเปล่า <laughs> ป้าแมวสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีทุกลุงคำล่านะใจใหญ่นะคะน้ำใสดีครับนะคะทักทายกันนะคะ ทักทายป้าแมวกันนะคะ ดานดานดานขอบคุณเจ้าขอบคุณป้าแมวเจ้า ยินดีต้อนรับเจ้า ลมแรงมากไม่มีแดดเลยใช่ไหมโอ้น่าสงสารจังตอนนี้อยู่ในห้องแอร์เหงื่อปาดเหงื่ออยู่เลยทุกคน <laughs> โอ้ยเนาะแล้วเราจะรับหน้าร้อนกันยังไงนะตอนเนี้ยเนาะเมษาเนี่ยนะเตรียมรับเลยนะอยู่ต่างจังหวัดนี่นะไม่ต้องพูดถึงเลย โปรดทราบ อะไรเอ่ยแตงแตงแตงโปรดทราบขอบคุณขอบคุณใช่ไหมอ๋อ พูดภาษาอังกฤษอะมันก็ว่าบ่ได้เด้อ <laughs> ใจใหญ่ใจจริงดีครับนะคะน้องแมวน้อยนะคะเหมือนอยู่บนยอดภูทับเบิกตอนเช้าๆเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ยตายน้องมานี่ นะ โปรดทราบนี่ไม่ใช่บ้านเรานะ คะจะมาบอกรักกันออกสื่อไม่ได้ใช่ใช่ใช่ไหมเขาห้ามนะ แต่ว่าก็ระวังหน่อยนะคะบางเม้นอาจจะนี่นะทั้งที่อยู่เมืองอะไรอะระเบียงบ้านตัวเองใช่ไหม โอ้น้องมานี ทักทายป้าแมวกันนะคะทุกคน ฝากป้าแมวด้วยนะคะป้าแมวก็โน้นเลยนะแม่เอื้อค่ะแม่เอื้อแม่เอื้อสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เอื้อนะคะทักทายแม่เอื้อกันด้วยทักทายแม่บุญเลิศด้วยนะคะ น้ำใสใจจริงนะคะอันนี้น้องอะไรนะ ลูกโดมนะก็เอายุทธของ แม่น้ำใสมาเล่นนะตอนนี้นะก็เล่นใหญ่เลยนะ <laughs> แม่น้ำใสมาโชว์หน่อยนะ แม่น้ำใสมีบุญคุณต่อลูกโดมนะคะใช่ไหม นั่น เห็นไหมเห็นไหมก็ทำให้ช่องผ่านได้ไวนะ ถ้าไปขึ้นช่องขึ้นอะไรกันก็จะไวนะ ไม่รู้ว่าไม่มีลิขสิทธิ์กันบ้างเปล่าก็ไปนั่งลบกันไปทำอะไรกันใช่ไหมที่ว่าทำให้ช่องผ่านแบบเนี้ยแต่ละคนอ่ะ ใช่ไหม กาแฟกันนะคะทุกคนนะ กาแฟ